ทะยานสู่
ครับ
หนึ่งร้อย ล้านแล้ว พูดถึงกระแสนิดนึงค่ะเป็นไงบ้าง
ครับ ครับก็คือผมเนติธร พรพิทักษ์สิทธิ์นะฮะ ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Sea King ผมได้รับการมอบหมายจากค่ายให้เป็นตัวแทนในการที่จะมาตอบคำถามสื่อ ซึ่ง หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกของค่าย แล้วก็ได้รับ เสียงตอบรับจากคนดูเป็นอย่างมาก เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากทางสื่อมวลชนทุกท่าน ยังไงผมขอบคุณมากนะครับ
อา
แล้วก็ในส่วนของการตอบคำถามวันนี้ถ้าเกิดทางสื่ออยากถามอะไรถามได้เลยครับผม
ค่ะเอาเรื่องของการรายได้แล้วกันค่ะพี่ขา เป็นเรื่องแรกของทางค่ายด้วย แล้วสามารถทำรายได้ได้ขนาดนี้ รู้สึกไงบ้างคะ
ครับก็ คือทางค่ายก็มีความคาดหวังมาตั้งแต่แรกแล้วว่าจะทำหนังให้ให้มันมันประสบความสำเร็จเนาะเพราะเป็นเรื่องแรกของค่าย และทีนี้พอหนังประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็คือ มีความตื้นตันใจมากแล้วก็อยากจะพัฒนาวงการภาพยนตร์ไทยไปให้ให้สุด
อืม
จะมีต่อไหมครับ
มีครับผม มี
ขายงานเหรอคะพี่เป้
ขายเพื่อค่ายไปเลย
<laughs>
แต่ว่ามีภาคสองเหรอคะ
มีภาคสองแล้วก็มีต่อต่อไปอีกครับผม
อ้าว
เออ
คือตอนแรก
เพราะว่า ตอนนี้ก็จีบ พี่เป้ไว้ละ
อ๋อ
เออ
ไอ้เรื่องภาคสองผมยังไม่รู้ครับรู้พร้อมๆกันนี่แหละฮะ
<laughs>
ก็คือตอนแรกตั้งใจไหมคะว่าจะมีภาคสอง
ก็ ตอนแรกก็คาดตั้งตั้งเอาไว้ครับเพราะว่า story ของสี่สถาบันเนี่ยมันมีเยอะมาก
อืม
มันเล่าให้จบในภาคเดียวอ่ะไม่ได้
อืม
ก็เลยก็เลยวางแผนเอาไว้อยู่แล้วว่ามีภาคสอง
เออ
ถ้าถามตรงๆตอนแรกคือไม่ได้กลัวถ้าถามตรงๆนะพี่ไม่กลัวเจ๊งเลยก็คือมีภาคสองแน่นอน
ครับก็คือก่อนหน้านี้น่ะ ทางผู้บริหารได้ได้จัดทีมไป research ข้อมูลมานะครับ
อืม
ว่า เด็กอาชีวะในแต่ละปีเนี่ย จบไม่น้อยกว่าแสนคน
อืม
แล้วทีเนี้ย พอผ่านๆมาเรื่อยๆระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ย ปรากฏว่าฐานคนดูหลายล้านคน แล้วเขาก็เกิดมีความแบบ อยากย้อนยุคย้อนวัยไปดูในหนังที่ ในยุค เก้าสิบ สมัยที่ตัวเองเรียนก็เลย มีความมั่นใจมากครับว่าหนังเรื่องนี้จะดี
ภาคสองแน่นอนค่ะคิดว่าที่มันดังเพราะมันกระแสแบบ
อืม
แบบ
Drama หรือเปล่า
อ่ะอย่างบางจังหวัดอะคนไปดูเสร็จปุ๊บออกมาตีกันเลยอย่างเงี้ยพี่
หรืออะไรงี้คะ
ก็คือหนังเราไม่ได้ ไม่ได้ทำให้มันเด็กมาดูแล้วเกิดความฮึกเหิมและตีกัน ทำหนังออกมาเจตนารมณ์ของค่ายคืออยากจะสื่อให้เด็กและเยาวชนดูเป็นตัวอย่างในเรื่องของอุทาหรณ์ สอนใจว่าสิ่งที่ที่คุณทำเนี่ย มันจะเกิดผลร้ายๆในอนาคตตามมาประมาณนี้ครับ
เออ ในส่วนของค่ายเองรู้สึกไงบ้างคะที่ ที่กระแสมันตีกลับมา มันกลายเป็นแบบว่า กลายเป็นแบบ เออ เป็นการตัวที่แบบกระตุ้น หรือไปทำให้เกิดเรื่องราวทะเลาะวิวาท อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เหนือความคาดหมายจริงๆครับ เพราะว่าหนังเนี่ย มันจะเป็นซีนดราม่าซะเยอะแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเนี่ย
อืม
เขาก็ดูอย่างพี่เป้เนี่ย ใส่ช็อปยังไงก็หล่อครับ
อืม <chuckles>
เขาก็เลยคาดคาดเอาไว้ว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็นหนังที่แบบ โชว์ความเท่
อืม
แล้วก็แฝงความรุนแรงแต่จริงๆไม่มีเลยครับผม
อืม
ค่ะอย่างเป้คิดยังไงที่แบบหลายคนมองว่าเออหนังทำให้คนเป็นมาตีกันเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่าถ้าดูแล้วจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งแน่นอนครับ เพราะว่าเจตนาของผู้กำกับ เจตนาของผู้สร้างแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยอยากให้การตีกันมันมันเป็นเรื่องในอดีต เป็นอุทาหรณ์มากกว่า แล้วปัจจุบันเนี่ยอยากให้ทุกคนกลับมารักกัน มันก็ไม่ใช่แค่มีตีกันอย่างเดียวนะ มีหลาย ๆ ภาพที่ช่างกลต่างสถาบัน เดินออกมาข้างนอกแล้วใส่ช็อปคนละสีแล้วมาถ่ายรูปด้วยกันหน้าโรงหนังมันก็เป็นเรื่องที่ผมประทับใจครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
ก็อยากฝากน้องๆ คิดว่าเป็นน้องๆแล้วกันนะที่เข้าไปดูหนังกันทุกคนนะฮะ
อืม
ออกมาแล้วได้โปรดอย่าตีกันเลยนะครับ ถ้าชอบหนังอย่าตีกันเลยครับ
เออ มีเตรียมอืม
ผมก็
พี่เป้มีเตรียมใจกับกระแสก่อนหน้านี้ไหมคะ ตอนที่เรา ตอนนั้นที่เราเล่นน่ะ เราคิดไหมว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ อะไรเงี้ย
เราค่อนข้างชอบบทภาพยนตร์ แล้วก็ชอบเจตนาของผู้กำกับและผู้สร้าง ว่าเขาความจริงแล้วถ่ายฉากรุนแรงไว้เยอะนะ เราตัดทิ้งหมด
อืม อ๋อ
เพื่อเพื่อให้เพื่อให้หนังมันเป็นไปในทางที่มันมีประโยชน์ต่อต่อคนดูครับ ไม่ได้ไปยุแยง
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปดูแล้ว ผมคิดว่าน่าจะไม่อยากออกมาตีกัน แต่ถ้าเกิดน้องๆเขาเลือดร้อนอยู่
อืม
ผมผมก็คิดว่าผมเข้าใจนะ แต่ก็ได้แต่ขอร้องว่าอย่าตีกันเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องของภาพยนตร์ไม่ใช่เรื่องของพลังที่คุณจะได้จากมัน มันคือเรื่องของกฎหมาย
อืม
คือเรื่องของความเจ็บตัวที่บางทีคุณไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะ
อืม
ถ้าคุณพลาดพลั้งอะไรไปบางอย่าง ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
อืม
อ่า
หลายกระแสก็เริ่มจะมีแบบว่า เริ่มกลัวว่าจะแบบว่ามีกระแสว่าจะไปตบตบช็อปตบหัวเข็มขัดเกิดขึ้นแล้วอะไรแบบนี้
ในหนังเลยไม่มีเลยไงครับ
อืม
นึกออกไหมครับว่าความจริงแล้วในวัฒนธรรมในยุค เก้าสิบ นั้นน่ะ มันจะมีเรื่องนี้ แต่ในหนังเขาไม่โชว์เรื่องนี้ออกมาเลยเพราะว่าเขาต้องการจะปกป้องการที่จะทำการกระทำเลียนแบบไว้แล้ว
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่ ไปทำโดยที่ไม่เลียนแบบหนังเนี่ย จะมาโทษหนังก็ไม่ถูก
อืม
อือฮึ
อืม
ค่ะมันมีเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยผบชน
อืม
พี่เต้มงคลโกมงคลกิจอะไรเงี้ยมามาแจมกับกระแสนี้ด้วยรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ วันนี้ก็ผมก็ไปไปไปพบพี่เต้มาตอนที่เขา
พี่เต้มงคลกิจ
ตอนที่เขาชักชวนเอ่อเด็กอาชีวะไปดูหนัง ซึ่งผมก็ได้มีการถามถามเขาต่อหน้าแล้วฮะเขาคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ เขาก็บอกว่าได้รับฟังมาจากหลายกระแสแล้วว่าหนังเรื่องนี้ ทำออกมาแล้วมันมันดี เขาก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ออกมา
อืม
ชักชวนให้คนมาดู
พี่เต้ชวนตีไหมคะ
อืม
ไม่มีครับผม
<chuckles>
คือ
ในส่วนของผู้จัดเองพอมันเกิดกระแสอย่างงี้มีแบบทางหน่วยงานหรืออะไรเขาแบบว่าขอพิจารณาอีกรอบในการแบบเซนเซอร์หรือดูฉากอะไรงี้ไหมคะ หรือว่าเรามั่นใจแล้วว่าเราไม่ได้มีฉากรุนแรงอะไรอยู่แล้ว
ไม่มีครับผม เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทางทางบริษัท M Picture เนาะก็ได้ส่งให้ทางกบว
อืม
ทำการจัดเรท
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ได้ดูละผู้ใหญ่ก็ได้ดูแล้วว่า สิบห้า บวกเองก็แสดงว่าหนังมันไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเท่าไหร่
อืม
ค่ะ หรือปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับผม
ค่ะ
ในมุมของนักแสดงมีแบบรู้สึกเสียใจไหมคะพี่เป้ที่แบบว่า
กระแสมากระแสมากระแส
กระแสมันกลายเป็นแบบมีมีเออในแง่นี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีผลลบบ้าง
แน่นอนครับ ถ้ามีคนตีกันผมไม่รู้สึกดีอยู่แล้วครับ ยิ่งถ้าบอกว่ามีคนตีกันเพราะหนังที่เราเล่นเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกดีอยู่แล้วครับ ก็อยากจะให้คนที่เข้าไปชมก็มีความสุขกับหนัง เพราะว่าผมเชื่อว่าหนังดีแล้ว หกสิบ กว่าล้านในวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยคนคนมันมันสามารถเข้าถึงคนไทยสามารถเข้าถึงได้จริง ๆ นะ ก็ไปดูกันแล้วก็มีความสุขกันดีกว่าครับ แต่ว่าคือหนังมันก็มีหลายแบบเนอะแล้วเราจะบอกว่าถ้าทำหนังแบบไม่มีเรื่องในประวัติศาสตร์
อืม
เราไม่ได้ปฏิเสธว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นไงมันเกิดขึ้นจริง เราสามารถทำได้ มันควรจะมีภาพยนตร์หลาย ๆ แบบครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์หลาย ๆ แบบที่มันควรจะเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าดูไปแล้วไปทำให้คุณไปตีคนอื่น ซึ่งกฎหมายมันบอกอยู่แล้วว่าคุณตีคนอื่นศีลห้าก็บอกอยู่แล้วว่าคุณห้ามตีคนอื่น เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
ค่ะคาดว่ากี่ล้านกี่ร้อยล้านมันมันเข้าโรงฉายกี่อาทิตย์
เข้าเบื้องต้นทำสัญญาไว้ก็ประมาณ สาม อาทิตย์ แต่ว่าถ้าเกิดมีกระแสคนดูไม่ ไม่ยังดูต่อเนื่องก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆครับ
ทางการตลาดคิดว่าประมาณกี่ล้าน
ตั้งตัวเลขไว้เท่าไหร่ดี
อันนี้ผม <laughs>
ในใจในใจ
อ่า
ในใจ
นะ
ใน
ในใจ
ใน
ใจ
อยากให้ถึงตัวเลขที่เท่าไหร่
ใจผม ผมมองไว้ว่าประมาณ สองร้อย อะครับ
อืมจากต้นต้นทุนหลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่าเอ้ยมันแบบใช้เยอะแค่ไหนสำหรับหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับพี่เพราะเรื่องแรกด้วย
คุ้มไหม
ขอ ขอขอไปเป็นความลับดีกว่าครับเพราะว่าเราจ่ายในเรื่องของการตลาดไปเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าเราอยากจะให้
อืม
อยากจะชักชวนให้เด็กและเยาวชนมาดูหนังเรื่องนี้ เพราะทางผู้บริหารเนี่ยเขาอยากให้เด็กมาดูหนังเรื่องนี้แล้วเป็นอุทาหรณ์ แล้วก็กลับไป
อืม
มีแต่ความเป็นมิตร มีแต่มิตรภาพต่อกันนะครับ
ค่ะ
อืม
โปรโมทไปเยอะว่างั้น
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยบอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่
ขอ ขอนิดนึงครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เรื่องเรื่องแรกยัง
ค่ะ
ภาคสอง
ไม่คืนทุนใช่ไหมคะ
โอ้ย ยังอีกไกลครับ
ยังอีกนะคะเออ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ในในเวลาเนี้ยหนังไทยที่ซบเซาไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้กลับมาทำให้โรงหนังคึกคักอีกครั้งหนึ่งก็ผมก็ขอบคุณผู้อำนวยการสร้างด้วยนะครับ
อืม
ที่ทำให้วงการภาพยนตร์ไทยกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ภาคภาคสองจะเริ่มเมื่อไหร่ดีคะ
ก็ตอนนี้ อ่า ส่งทีมพัฒนาบทอยู่ครับผม
อืมก็ยังคงอุดมการณ์เดิมในการนำเสนอเป็นรูปแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผม
อืม
ก็ฝากขอบคุณแฟนๆด้วยแฟนแฟนหนังแหละคน
ฝากถึงแฟนหนัง
อืม
ไทยอ๋อ
เออ
ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแง่ดีหรือทางด้านแง่ตักเตือนว่าไม่ควรเข้าไปดู ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปพิสูจน์กันเองในโรงระหว่างที่มันยังอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
พี่เอกพูดนิดนึงไหม
อ่ะนะคะผู้จัดค่ะ
ครับอ่า ผมก็ขอฝากไว้ว่า บางท่านก็ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ก็อยากให้ให้เข้าไปดูกัน แล้วก็ค่อยมาคิดตามว่าหนังเรื่องนี้มันดีหรือไม่ดีอย่างไร แล้วค่อยมาวิจารณ์กันครับผม แต่หนังเรื่องนี้ทางผู้สร้างเจตนาดี ในเรื่องอยากจะสอนในเรื่องบาปบุญคุณโทษเวรกรรมสิ่งที่ที่เขาทำจะต้องได้รับผลตามมาประมาณนี้ครับ ขอให้ไปดูกันครับผมผมครับ
โอเคขอบคุณค่ะ